ครับ อีกคลิปนะครับอีกคลิปนะครับ ซ้อนคันนานะครับ ซ้อนคันนานะครับซ้อนคันนา โอเคครับซ้อนคันนา ซ้อนคันนานะครับตัวนี้ซ้อนคันนา ซ้อน มันหญ้าเจ้าบ่เคี่ยหญ้าออกเนาะตอนเจ้าตัดหญ้านั่น โอเคนะครับซ้อนคันแทนานะครับ ฝีมือล้วนๆครับอันนี้ <laughs> ไถเดินตอม เหลือมุมนี้ครับเหลือมุมนี้ เหลือมุมนี้นะครับ ไถเสร็จก็จะเป็นการหว่านนะครับ อันนี้ซ้อนคันเทนาครับตรงนี้มุมนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ฮะ เรียบร้อยแล้วครับงานไถนะครับโอเคนะครับ ว่าจะมันไถให้นี่บ่ โอ้ดูนะครับดูเจ้าของนานะครับ <laughs> ไถเอง นั่นนะครับ ไถเองคาดเองนะครับ กริงกริง <laughs> ดูต่อไปนะครับดูการคาดนานะครับทีนี้ ไถเสร็จแล้วก็ต้องคาดนะครับ นี่ไถแล้วก็จะคาดนะครับ โดยเสียเจ้าของนานะครับเสียเยอะเสียเยอะนะครับ นี่ครับไถแล้วก็ต้องคาดนะครับนี่ โอเคดูลีลาโอ้คาดจะไวหน่อยนะครับไวกว่าไถอยู่ครับ นะครับโดลีนะครับโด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  ไถแล้วก็คาดนะครับ วันนี้เราพอดีครับมีธุระมา <laughs> เลยมาเจอเขาเจ้าไถนาขาดนาดำนาครับ เลยได้คลิปนะครับคลิปชาวนานะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้ดูนะครับโอเคนะครับ ริงคาดนี้จะไวกว่าดำนะครับคาดนี้ จะไวกว่าดำนะครับ ริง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  ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับการไถนาการคาดนานะครับ อันนี้ขั้นตอนคาดนะครับคาดตี ก้อนไถให้มันละเอียดนะครับเพราะว่าจะได้ปักดำง่ายนะครับ หลังจากไถเสร็จแล้วก็ต้องทำคาดนะครับเขาเรียกว่าคาดนานะครับ โดยรถไถเดินตามนะครับหาดูยากนะครับส่วนมากมีแต่รถไถส้มครับ ไถเดินตามพอดีมาเจอเลยครับ พอสมชายว่าจะไปทำธุระมาผ่านมาพอดีเลยครับได้คลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วิถีชีวิตชาวนากระดูกสันหลังของชาตินะครับ การไถนาด้วยควายเหล็กโคโบต้า ET 95 วันนี้เสี่ยยุ้ยเป็นพระเอกนะครับ <laughs> พระเอกคลิปนี้นะครับ ทั้งคาดทั้งไถทั้งคาดนะครับ เสีย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ คาดนี่ก็ว่าตีให้ก้อนไถให้ละเอียดนะครับ จะได้ดำง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับ มีสุขทุกท่านนะครับสวัสดี